สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกครับ คนร้อยเอ็ดครับผม เอาบักบิลลี่มาใส่ครับ ใส่ปลายคอยนี่เลยครับผม นกป่ามาพอดีครับพี่น้อง กำลังสู้กันครับผม นี่ครับ เจ้าคารมครับบักบิลลี่ คารมสุดยอดครับผม เสียงเล็กครับ กำลังเอิ้นครับผม ย่านแต่นกเอี้ยงไปเหยียบก่อนแหละพี่น้อง นกเอี้ยงหลายครับต้นข่อยต้นนี้ นกป่าสองกุกครับ เสียงเล็กไปหากลางครับนกป่า แต่เรียกดีครับนกป่าตัวนี้ นกป่าเสียงดีมีสองสามโตพี่น้องอยู่แถวนี้ เคยได้มาฟังอยู่ครับ นกต่อใหม่เหรอครับ นี่ฝึกขึ้นมาใหม่ครับผม เพิ่งได้ขวบสองขวบครับ พอๆกันกับเจ้าเพชรแหละครับ มันสิมีนกป่าตัวหนึ่งพี่น้อง สามกุกสี่กุกแล้วครับ บางเทื่อก็ห้ากุกครับ มันเป็นแนวใดของมันบ่ฮู้ กำลังเอิ้นครับผม กำลังเอิ้น เบิ่งบ่ได้กล้าขึ้นบ่ครับ มันอยู่หลังคาบ้านครับ นกป่าอยู่หลังคาบ้านพี่น้อง รอลุ้นเบิ่งครับผม มื้อนี้วันเสาร์ครับ วันเสาร์ 18 19 แล้วครับผม วันพระใหญ่ครับมื้อนี้ มื้ออื่นก็เข้าพรรษาแล้วพี่น้อง พระใหญ่แล้วครับ มันหมานครับผม ใส่วันพระเลยพี่น้องมื้อนี้ เวลาเรียกดีครับนกต่อตัวนี้ มันมีนกป่าอยู่สามสี่กุกครับ ตัวหนึ่งอะ ตัวหนึ่งก็สองกุกครับ แล้วก็มีเจ้าก็ล่มตัวหนึ่งอยู่นี่แหละ หล่นเมืองจะข้าวคนพี่น้อง อากาศดีครับวันนี้ นกต่อก็เอาดีอยู่พี่น้อง เอาดีเลยครับ เรียกเขานี่ก็ล่มครับก็ล่มดีครับ นี่ครับ กำลังเอิ้น คู่เก่งครับนกต่อ ถ้าขึ้นห่วมต้นมีสิทธิ์แล้วครับมีสิทธิ์ได้ลุ้น นกป่าตัวนี้ฉลาดครับพี่น้อง ทั้งคู่ทั้งเอิญแล้วครับ นกป่าบ่ดุพี่น้อง เคยเอาเจ้าเพชรมาใส่กับบ่เข้าพี่น้อง ฉลาดครับนกป่าตัวนี้ เสียงกลางนิดๆนะครับ กลางบ่เต็มครับผม นกป่ามาแล้วพี่น้องตัวหนึ่งพี่น้อง นกป่าเรียกคำคู่คำกันครับ อยู่ใกล้นี่พี่น้อง อยู่ต้นตะขบนี่ละมั้งนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละอยู่ซื่อนี่แหละนี่ เรียกคำคู่คำครับ เสียงกลางๆหน่อยๆครับกลางบ่เต็มครับผม รอลุ้นพี่น้องมึงที่ขึ้นไปบ่ นกปลาคู่ครับ นี่มาแล้วพี่น้องสามกุกสี่กุกมาแล้วครับผม ตัวนี้แหละครับเรียกดีๆนี่ละ เรียกคำคู่คำนี่แหละครับผม หล่อนแล้วพี่น้องหล่อนใส่กันแล้วพี่น้องพูดนะ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ลุ่นลุ่นลุ่นพี่น้องลุ่น มาอยู่ถึงหัวผมแล้ว เดี๋ยวมันที่ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับผม ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว หุยหุยพี่น้องพี่น้อง ได้รุ่นครับได้รุ่น ขอต้นตะครบแล้วครับตัวนึง รอรุ่นพี่น้องรอรุ่น อยู่ใกล้กันนะครับ โอ้ยยันนกเอี้ยงไปเหยียบก้อนอยู่พี่น้องเอ้ย นกเอี้ยงเหยียบก้อนซะเนาะพี่น้อง ยันนกเอี้ยงเหยียบพี่น้องเอ้ยนกเอี้ยงอยู่ใกล้ครับ ตายเลย เสียงดีครับอยู่ต้นตะขบเสียงดีพี่น้อง โอ้เสียงกลางๆพี่น้องเรียกมวน เรียกกังวานดีครับ เดี๋ยวเอาเจ้าเพชรมาใส่น้ำครับผม รุ่นตัวนี้ก่อนพี่น้อง เฮ้ย นกเอี้ยงอยู่เทิงพะเนียดนี่พี่น้อง อยู่ข้างบนแหละครับ ว่าไปใส่เลยนกเอี้ยงก็ได้โอ้ย โอ้ยนกเอี้ยงเหยียบซะเนาะพี่น้องเอ้ย นกเอี้ยงก็เหยียบอยู่เทิงพะเนียดนะพี่น้อง นกเขาก็อยู่ข้างหน้าแล้วครับผม เสียงดีครับนกต่อตัวนี้ว่านกป่าครับผม เมื่อวานเราเจ้าเพชรมาใส่นี่แล้วครับผมมา เดี๋ยวที่เปลี่ยนเจ้าเพชรมาใส่นี่ตัวหนึ่งครับผม รุ่นตัวนี้ก่อนพี่น้อง มาหลายตัวครับนกป่ามาหลายตัว โตเขาไปหานกต่อเลยยืนเบิ่งซื่อๆครับผม มาแล้วครับมาแล้วไล่ตีกันมาแล้วพี่น้อง อยู่ข้างหน้านกต่อนี่พี่น้องอยู่คนละงา นกเอี้ยงก็อยู่เทิงหลังพะเนียดพี่น้องเอ้ยบ่ไปไสเลยเนี่ย โอ้นกป่าตัวนี้เสียงดีพี่น้องอยู่ต้นตะขบครับ นกเอี้ยงมันไปจิกนกต่อได้พี่น้องอันนี้อยู่ข้างหลังนี่ล่ะ โอ้ยเนาะ หนังกระติกไปยิงมันนะ นกเอี้ยงติดพี่น้องเอ้ย ตายตายตาย บ่ไหวพี่น้อง นกเอี้ยงติดจนได้พี่น้องเอ้ยนกเขาบินหนีเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปเอาออกก่อนครับ เดี๋ยวมาลงใส่ต้นตะขบนี่ละบัดนี้ โอเคครับ